การ ทำอะไรทันเวลานั่น เป็นหลักสากลทั่วไป แม้ปฏิบัติธรรมะในพระพุทธศาสนาก็ยังต้องการอย่างนั้น คำสอนสากลเช่นว่าให้มันฉลาดทันแก่เวลา ก็เป็นหลักที่ยอมรับกันทั่วไปไม่มีใครคัดค้าน Be wise in time นี่ผมเคยได้ยินมาแต่เด็กๆมันจะต้องฉลาดทันเวลา เดี๋ยวนี้ปัญหามันเกิดขึ้นเป็น ความเสียหายร้ายแรง ก็เพราะว่าเราไม่ฉลาดทันเวลา นี่ฉลาดในที่นี้หมายถึงฉลาดตัดต้นเหตุ แห่ง ปัญหาต้นเหตุแห่งอันตราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นเหตุแห่งความทุกข์ ไม่มีอะไรจะเป็นภัยเป็นอันตรายมากเท่ากับความทุกข์ แล้วมันก็มีเหตุ ก็ต้องตัดต้นเหตุ ทันแก่เวลาหมายความว่าทันแก่เวลาที่มันจะไม่เกิดความทุกข์ ถ้ามันเกิดความทุกข์เสร็จแล้วมันก็เรียกว่ามันไม่ทันแก่เวลา นี่ความทุกข์หรือเหตุร้ายอันไม่พึงปรารถนานั่น มันมาจากการบังคับจิตไม่ได้ การบังคับจิตไม่ได้เนี่ยเป็นต้นเหตุ ที่สำคัญที่สุด การบังคับจิตไม่ได้ของคนเพียงบางคนเท่านั้นนะ นั่นก็ทำให้เกิดอันตราย แก่ตนเองและแก่สังคมหรือแก่ทั้งโลกก็ได้ เช่นว่าสงครามโลกที่มันรบกันทั้งโลกก็มันมีมูลมาจากคนบางคน ที่มันจะตัดสินหรือวินิจฉัยที่จะทำอะไรลงไป มา ที่แล้วมาก็เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น การตัดสินใจถูกต้องไม่ได้เพราะมันบังคับจิตไม่ได้ ที่นี่ การบังคับจิต ให้ได้ ให้ทันแก่เวลาเนี่ยมันเป็นเรื่อง ใหญ่ เรื่องสำคัญที่สุดหรือเป็นหัวใจ ของเรื่องในพุทธศาสนา